สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาอัปเดตข่าวคราวที่ผมเคยได้นำมารายงานให้ได้ทราบกันเมื่อ 3-4 วันก่อนให้ได้ฟังกันสักหน่อยกับดีลของกองหน้าทีมชาติไทยอย่างอดิศักดิ์ ไกรษรที่ตลอด1สัปดาห์ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่าเจ้าตัวจะย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างแดนหลังจบศึก AFF Cup 2022 ซึ่งในวันนี้ก็ได้บทสรุปในเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อทางสโมสรตรังกานูในลีกของมาเลเซียได้มีการประกาศคว้าตัวหัวหอกชาวไทยของเราอย่างเป็นทางการด้วยสัญญา 2 ปีแบบ 1+1 ทำให้ในฤดูกาลหน้าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ liga Malaysia มีนักเตะไทยของเราเข้าไปโลดแล่นอยู่ แต่อย่างไรก็ตามจากการเปิดตัวอดิศักดิ์ของสโมสรตรังกานูในวันนี้ก็ได้เกิดความพลาดพลั้งที่นำไปสู่กระแสดราม่าที่หนักหน่วงในระดับหนึ่งเมื่อทางทีมมีเดียของตรังกานูได้มีการโพสต์วิดีโอต้อนรับนักเตะไทยของเราโดยที่มีภาพที่เกี่ยวข้องกับประเทศกัมพูชาอยู่ในคลิปด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากและก็ได้นำไปสู่ทัวร์จากกัมพูชาที่แวะมาลงเพจของตรังกานูกันอย่างมากมาย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปติดตามจากคอมเมนต์ของทั้งแฟนบอลชาวมาเลและก็ชาวกัมพูชาใน2ประเด็นนี้กันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่เหตุผลที่นำไปสู่ประเด็นดราม่าที่ทำให้เพจสโมสรตรังกานูโดนทัวร์กัมพูชาลงกันก่อนที่สาเหตุในเรื่องนี้ได้เกิดจากความสับสนในทีมมีเดียของสโมสรที่ได้เอาภาพของอังกอร์วัดมาประกอบในคลิปวิดีโอเปิดตัวอดิศักดิ์ ไกรษรจนทำให้ชาวกัมพูชาเกิดความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากและก็ได้ไปโพสต์ข้อความตำหนิสโมสรกันอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นคนแรกที่ได้มาคอมเมนต์อย่างเดือดดาลว่า สโมสรกระจอกทำไมเอาอังกอร์วัดมาใส่ในภาพที่มีผู้เล่นไทยนี่คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาตำหนิด้วยว่าพวกคุณแย่มากที่เอาภาพอังกอร์วัดของกัมพูชาไปอยู่ในวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นไทย ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาบ่นด้วยความไม่พอใจอีกด้วยว่าพวกคุณหยาบคายมากที่จองหองเอาภาพอังกอร์วัดของกัมพูชามาใช้ในวิดีโอในการเซ็นสัญญาคว้าตัวผู้เล่นชาวสยามส่วนชาวกัมพูชาคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ได้แบบที่ค่อนข้างแรงไปอีกด้วยว่า อย่าได้โพสต์ถ้าคุณไม่รู้อย่างชัดแจ้งว่าอังกอร์นั้นเป็นของชาวเขมรไม่ใช่ของโจรสยามในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่าสโมสรตรังกานูควรที่จะโพสต์คำขอโทษที่เป็นสาธารณะถึงชาวกัมพูชาทั้งหมดสำหรับความผิดพลาดที่มันงี่เง่า ไม่มีทางเลยที่สโมสรของมาเลเซียจะไม่รู้ว่าอังกอร์วัดนั้นเป็นของกัมพูชาทั้งที่ตรังกานูเองก็เคยมีผู้เล่นชาวกัมพูชาอย่างเทียรี่บินจันทาเช่นกัน มันจึงเป็นอะไรที่รับไม่ได้แบบสุดๆบอร์ดบริหารของสโมสรควรที่จะต้องแสดงการยอมรับในเรื่องนี้และออกมาขอโทษต่อสาธารณชนซึ่งจากข้อความอันเดือดดาลของชาวกัมพูชาเหล่านี้ก็ได้ทำให้สโมสรตรังกานูต้องเอาคลิปเปิดตัวอดิศักดิ์ไปตัดต่อแก้ไขแล้วนำมาโพสต์กันใหม่พร้อมทั้งมีการโพสต์ข้อความขอโทษต่อแฟนบอลชาวกัมพูชาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีข้อความด่าทอจากชาวกัมพูชาที่หลั่งไหลเข้ามาสู่เพจของตรังกานูอย่างไม่หยุดหย่อนครับ อย่างเช่นชาวกัมพูชาคนนี้ที่เขายังได้มาคอมเมนต์ว่า สโมสรฟุตบอลอาชีพนั้นจะไม่ทำความผิดพลาดแบบนี้กันหรอก ฉันจะไม่ยอมรับคำขออภัยนี้ เพราะมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไม่ได้มาตรฐานของสโมสรของพวกคุณ และมันก็ได้ทำให้ชื่อเสียงของพวกคุณต้องตกต่ำ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกท่านไปที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียที่มีต่อการเปิดตัวเข้าร่วมทัพตรังกานูของอดิศักดิ์ ไกรษรในครั้งนี้กันบ้างครับ ที่แฟนบอลคนแรกนั้นได้มีคอมเมนต์ถึงการย้ายไปร่วมทีมของนักเตะไทยของเราด้วยความยินดีว่า นานๆครั้งที่ได้เห็นผู้เล่นไทยมาเล่นในเอ็มลีกแต่เมื่อพวกเขามาก็มักที่จะเป็น big name อย่างนี้ มันยอดเยี่ยมเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเขาว่า ชายคนนี้นั้นแข็งแกร่ง ทีมตรังกานูในฤดูกาลหน้าจะต้องแตกต่าง ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีความรู้สึกถึงอดิศักดิ์ว่า ชายคนนี้นั้นเก่ง สิ่งต่างๆมันจะกลับกลายมาเป็นดีขึ้น ยินดีต้อนรับอดิศักดิ์ส่วนชาวมาเลคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองถึงความคุ้มค่าที่ทีมตรังกานูได้ตัวอดิศักดิ์ไปร่วมทีมว่า เขาถือว่าเป็นไอเทมที่แข็งแกร่งในราคาระดับอาเซียน ส่วนแฟนบอลตรังกานูคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงอดิศักดิ์ว่า เขาคืออุลตร้าแมนของเราในปีหน้า แข็งแกร่งเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่า ด้วยระดับของอดิศักดิ์อุลตร้าแมนลีกของมาเลเซียจะต้องมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ส่วนแฟนบอลชาวมาเลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกเพิ่มเติมถึงเขาด้วยว่า ถึงแม้ผมจะไม่ใช่แฟนบอลของทีมตรังกานู แต่เมื่อผมได้เห็นผู้เล่นที่ผมชื่นชอบอย่างอดิศักดิ์ ไกรษรมาเล่นในลีกมาเลเซียในปีหน้า มันก็ได้ทำให้ผมตื่นเต้นมาก และไม่สามารถรอให้ลีกเริ่มได้แล้ว ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงการที่อดิศักดิ์ตัดสินใจเข้าไปร่วมทีมตรังกานูในครั้งนี้ว่า เขานั้นเลือกทีมได้ถูกต้องแล้วล่ะ ตรังกานูจะได้เล่นในรายการระดับเอเชียอย่าง AFC ครับในปีหน้า ซึ่งคนต่อมาก็มีมุมมองต่อการไปร่วมทีมตรังกานูของเขาในครั้งนี้ด้วยว่า นี่มันเป็นดีลย้ายทีมแห่งปีเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังในตัวผู้เล่นไทยของเราต่อไปว่า ยินดีต้อนรับอดิศักดิ์สู่ตรังกานู FC ก็หวังว่าคุณจะสามารถช่วยตรังกานูให้ประสบความสำเร็จในลีกมาเลเซียและก็รายการ AFC ในฤดูกาล 2023 ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเขาต่อไปว่า คงจำเป็นที่ต้องแนะนำร้านต้มยำอร่อยๆในตรังกานูให้อดิศักดิ์แล้ว เราต้องทำให้เขารู้สึกเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในสยาม เพื่อที่เขาจะได้มีจิตวิญญาณในการเล่น ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องกังวลเลย เขาจะได้รู้สึกถึงบรรยากาศที่แสนพิเศษในสนามสุลต่านมิซาไซโนอาบิดีนเร็วๆนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองถึงผลพลอยได้ที่สโมสรตรังกานูจะได้จากการที่อดิศักดิ์เข้าไปร่วมทีมในครั้งนี้ว่า เราจะต้องได้แฟนบอลใหม่ๆจากประเทศไทยมากมายหลังจากนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า แน่นอนว่ามันจะต้องมีสาวๆมากมายมาที่สเตเดียมหลังจากนี้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มากล่าวย้อนไปถึงอดีตของอดิศักดิ์ ไกรษรว่า เขาคนนี้เป็นคนที่พลาดจุดโทษในรอบรองชนะเลิศ AFF Suzuki Cup ปี 2018 ไม่อย่างนั้นทีมชาติมาเลเซียคงไม่สามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศในครั้งนั้นได้ แต่นี่มันก็ยังคงเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีเลย แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองต่ออดิศักดิ์ ไกรษรในปัจจุบันว่า ชายคนนี้ธรรมดานะไฟเซลฮาริมยังเร็วกว่าเขาซะอีก ให้เขาลงเล่นก่อนแล้วค่อยชมเขาเถอะ ในขณะที่ชาวมาเลคนต่อมาที่ไม่ได้เป็นแฟนของตรังกานูก็ได้มากล่าวด้วยว่า ผมไม่ได้จะอิจฉานะ แต่ว่าสถิติของเขาในประเทศไทยในปัจจุบันมันไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ดูจะคอมเมนต์ด้วยความลังเลใจด้วยว่าในไทยลีกเนี่ยเขาได้ถูกยืมตัวออกจากสโมสรเมืองทองบ่อยครั้งมาก แต่มาจากตรงนี้แฟนบอลชาวมาเลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของอดิศักดิ์ ไกรษรว่า อดิศักดิ์นั้นเก่งเขาเพียงแค่ต้องการตัวป้อนบอลที่ดีสักคนแล้วจะระเบิด ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่เขาได้มาแสดงมุมมองด้วยว่าการจบสกอร์ของอดิศักดิ์นั้นมันโอเคเลย เพียงแต่เราต้องมองหาคนที่สามารถป้อนบอลให้กับกองหน้าอย่างเขาได้ ครับและทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้ง2ประเด็นจากข่าวคราวการย้ายทีมในครั้งนี้ของอดิศักดิ์ ไกรษรที่ผมได้นำมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ